สวัสดีค่ะ วันนี้ปุกมีเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะ เป็นเมนูลิ้นหมูย่างนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เป็นเมนูกับแกล้มจะทานเล่นทานกับข้าวก็ดีนะคะทำง่ายมากๆด้วยค่ะลงมือทำกันเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราไปลง
อันดับแรกนะคะ วันนี้ใช้ลิ้นหมูที่สามชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเกลือน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อล้างความเมือกความคาวออกนะคะ ลิ้นหมูเราจะได้ไม่มีกลิ่นนะคะ จะได้อร่อยๆนะคะ เนี่ยเราก็จะล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะที่สองช้อนนะคะ
เกลือก็จะใช้
น้ำส้มสายชูห้าช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ลิ้นหมูสามอันนะคะ แล้วก็เราก็จะล้างน้ำสะอาดค่ะ น้ำนี่ก็คือล้างจนกว่าน้ำจะใสเลยนะคะ ปุกก็ล้างไปประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ เอาจนกว่าจะสะอาดเลยค่ะ เมนูนี้ก็แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูกับแกล้มอย่างดีเลยนะคะ อร่อยมากๆนะคะ จะทำทานทำขายก็ได้ค่ะทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายค่ะ วันนี้ปุกก็ได้มาจากแมคโครนะคะ แมคโครมีเยอะเลยนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ แถมอร่อยนะคะ ถ้าเราไปซื้อก็ แพงเหมือนกันนะคะ ถ้าเราไปซื้อเขาเขากินนะคะ ก็แพงเหมือนกัน เรามาทำทานเองนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวบอกสูตรในคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำลิ้นค่ะ มา มาหั่นแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดใครทำขายนะคะ แนะนำหั่นครึ่งไปเลยค่ะ แล้วก็ทำให้มันบางๆนะคะ มันจะได้ดูชิ้นใหญ่นะคะ เวลาขายก็จะดูดูน่าซื้อนะคะ เพราะมันชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็มันจะมีกระดูกตรงโคนของลิ้นหมูนะคะ แล้วก็จะตัดออกนะคะ กระดูกตรงนี้นะคะ เป็นกระดูกอ่อนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทานก็สามารถนำไปทอดทอดกรอบได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปุกก็จะมาสลับให้บางๆแบบนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปทำขายแล้วก็ตัดครึ่งแล้วก็ทำสลับให้มันบางๆนะคะ จะดูชิ้นใหญ่ชิ้นหนานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะสลับออกให้บางๆเลยค่ะ เพราะว่าจะได้สุกง่ายๆนะคะ ตรงไหนหนาเนี่ยค่ะ ก็ ให้ทำให้แผ่ออกให้บางๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำเครื่องปรุงเครื่องหมักกันค่ะ วันนี้ปุกก็จะใช้รากผักชีนะคะ ห้ารากค่ะ แล้วก็นมข้นจืด นมข้นจืดหนึ่งถ้วยนะคะ ของคาร์เนชั่นละค่ะ แล้วก็กระเทียม วันนี้ปุกใช้กระเทียมกระเทียมจีนนะคะ ประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็จะนำมาปั่นแบบนี้เลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็ เราก็จะนำมาใส่ ลิ้นที่เราเตรียมไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีรากผักชีนะคะ ยังยังไม่ละเอียดมากนะคะ แล้วก็จะมีซอสหอยนางรมค่ะ สามช้อนค่ะ ผงปรุงรส แล้วก็ เอ่อเป็นซอสปรุงรสนะคะ เกลือ ผงนัวนะคะ ผงผงนัวถ้าใครไม่ชอบก็ตัดไปได้นะคะ งาขาวปุกก็จะมาคั่วก่อนนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ถ้าใครไม่สะดวกก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมานวดค่ะ นวดให้เข้ากันเลยนะคะ ลิ้นหมูเรานะคะ จะออกเป็นสีเข้มนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนวดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วจะหมักไปข้ามคืนนะคะ ถ้าเกิดใครไม่มีเวลาก็ขั้นต่ำสามชั่วโมงนะคะ แต่ปุกจะหมักข้ามคืนเลยค่ะ รสชาติจะเข้าเนื้อลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วปุกก็จะนำมาย่างในเตาอบไฟฟ้าค่ะ ใช้เวลาที่ สี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะคะ ถ้าเกิดใครมีเป็นเตาย่างเตาถ่านจะดีมากๆเลยค่ะ จะหอมมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปุกก็จะมากลับแบบนี้นะคะ ลิ้นหมูนะคะ แนะนำนะคะ อย่าย่างนานเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้ลิ้นแข็งนะคะ ไม่น่าอร่อยนะคะ ไม่อร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ปุกก็จะมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ตามชอบเลยค่ะ สังเกตนะคะ ในลิ้นหมูของเรานะคะ ก็จะมีความชุ่มฉ่ำของน้ำอยู่นะคะ จะไม่แข็งจนเกินไปค่ะ นี่ค่ะ กำลังทานเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ วันนี้ปุกก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมทำตามนะคะ เดี๋ยวปุกแปะสูตรไปให้ วิธีทำไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็วันนี้ปุกไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ